สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภากันนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาต้องทำการสมัครในระดับอำเภอณอำเภอใดอำเภอหนึ่ง ที่ผู้สมัครมีคุณสมบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามมาตรา สิบสาม วงเล็บ สี่ โดยผู้สมัครสามารถเลือกสมัครณอำเภอใดอำเภอหนึ่งได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นบุคคลซึ่งเกิดในอำเภอที่สมัครรับเลือกนั่นหมายถึงว่าท่านสามารถเลือกสมัครในอำเภอที่ท่านเกิดนั่นเองโดยดูจากใบสูติบัตรของท่าน หรือ สอง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในอำเภอที่สมัครรับเลือกมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าสองปี นับถึงวันสมัครรับเลือก นั่นหมายถึงว่าณปัจจุบันนี้นะครับท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในอำเภอใด ท่านก็นับย้อนหลังกลับไปและบวกรวมไปจนถึงวันที่มีการสมัครรับเลือกนะครับถ้ามีระยะเวลาถึงสองปีตั้งแต่สองปีขึ้นไปเนี่ยนะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกที่จะสมัครในอำเภอที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นได้ หรือกรณีที่สามนะครับทำงานอยู่ในอำเภอที่สมัครรับเลือกมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าสองปี นับถึงวันสมัครรับเลือกสำหรับกรณีนี้นะครับก็เป็นการดูจากสถานที่ทำงานของท่านนั่นเองณปัจจุบันท่านทำงานอยู่ที่ไหนนะครับท่านนับเวลาย้อนหลังกลับไปว่า ตั้งแต่ที่ท่านทำงาน มานะครับจนถึงวันที่ท่านสมัครรับเลือกนะครับ ถ้ามีระยะเวลาในการทำงานถึงสองปี ท่านก็สามารถที่จะ เลือกสมัครณอำเภอนั้นได้เช่นกัน นะครับ สำหรับกรณีต่อไปกับกรณีที่สี่นะครับเคยทำงานหรือเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ในอำเภอที่สมัครรับเลือกแล้วแต่กรณีเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าสองปี สำหรับกรณีนี้ครับหมายถึงว่าท่านเคยทำงานอยู่ในอำเภอใดก็ได้ หรือเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน นะครับในอำเภอใดก็ได้ แต่ต้องมีระยะเวลาในการทำงานณอำเภอนั้นนะครับ ไม่น้อยกว่าสองปีหรือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในอำเภอที่ท่านเคยอยู่นั้นนะครับไม่น้อยกว่าสองปีท่านก็สามารถเลือกที่จะสมัครในอำเภอที่ท่านเคยปฏิบัติหน้าที่ หรือเลือกที่จะสมัครในอำเภอที่ท่านเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นนะครับได้เช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องมีระยะเวลาไม่น้อยกว่าสองปีนะครับ หรือกรณีสุดท้ายกรณีที่ห้าเคยศึกษาในสถานศึกษาที่ตั้งอยู่ในอำเภอที่สมัครรับเลือกเป็นระยะเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าสองปีการศึกษา สำหรับกรณีนี้ก็คือ ท่านเคยศึกษาในสถานศึกษาใดก็ได้นะครับ มีที่ตั้งอยู่ในอำเภอไหนนะครับถ้าท่านเคยศึกษาในสถานศึกษา ในอำเภอนั้นแล้วมีระยะเวลาในการศึกษาไม่น้อยกว่าสองปีการศึกษาท่านก็สามารถที่จะ เลือกสมัครณอำเภอที่สถานศึกษาของท่านตั้งอยู่ได้เช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องศึกษาใน สถานศึกษานั้นไม่น้อยกว่าสองปีการศึกษานะครับนี่ก็เป็น ทั้งห้ากรณีที่ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะสมัครในอำเภอใดนะครับในการสมัครเพื่อเข้ารับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับอย่าลืมว่าท่านมีสิทธิ์สมัครได้เพียงอำเภอใดอำเภอหนึ่งเท่านั้นและเลือกสมัครในกลุ่มอาชีพใดกลุ่มอาชีพหนึ่งได้เท่านั้น นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ